สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่ามกลางการปะทะกันที่บริเวณริมชายแดนกัมพูชา จนทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตแล้วครับ 9 ราย บาดเจ็บอีกจำนวนมาก ซึ่งจากการเผยแพร่จากเพจกองทัพบกระบุครับว่า พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของกัมพูชาคือ 1. พื้นที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.บ้านผือ ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต 6 ราย บาดเจ็บ 10 ราย 2. พื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต 2 ราย 1 รายเป็นเด็กชายอายุ 8 ปี และได้รับบาดเจ็บ 2 ราย ส่งต่อโรงพยาบาลกาบเชิง 3. พื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เสียชีวิต 1 ราย บาดเจ็บอีก 1 ราย และยังมีพื้นที่อื่นๆ อีกจำนวนมาก โดยแอดมินจะไม่ระบุพิกัดที่ชัดเจนเพื่อความปลอดภัย ซึ่งจากการโจมตีทางอากาศของเครื่องบินรบแบบ F-16 ของไทยจำนวน 6 ลำ โดยกองทัพระบุว่าสามารถถล่มกองบัญชาการทหารของเขมร 2 แห่งจนพังยับ ซึ่งปฏิบัติการจากเวลาที่ขึ้นบิน 10 นาฬิกา 51 นาที และทำการทิ้งระเบิดต่อเป้าหมายเมื่อเวลา 10 นาฬิกา 58 นาที มันแสดงให้เห็นความรวดเร็วในการตอบสนองต่อภัยคุกคาม นอกจากนี้ครับ กองทัพอากาศยังระบุครับว่าเครื่องบินรบแบบ F-16 ของกองทัพอากาศทั้ง 6 ลำ ได้บินกลับหลังจากปฏิบัติภารกิจทุกลำ แต่ฝ่ายเขมรกลับรายงานครับว่า เครื่องบินรบของไทยถูกยิงตก ซึ่งกองทัพอากาศออกมาปฏิเสธครับว่านั่นคือข่าวปลอม ซึ่งแม้ว่าไทยจะมีสนามบินอยู่มากมาย แต่ไทยเราก็มีแนวคิดที่จะใช้ถนนเป็นรันเวย์ในยามศึกสงคราม โดยไทยเราเคยทดสอบการบินขึ้นลงของเครื่องบินรบแบบจาร์39 กิฟเฟนมาแล้ว และไทยเรายังมีเครื่องบินรบแบบ F-16 อยู่อีกหลายลำ แม้ว่าจะมีกำหนดจะปลดประจำการ แต่ในยามศึกสงคราม เครื่องบินรบเหล่านี้ก็ยังอาจนำมาใช้ต่อสู้ได้ ซึ่งในยูเครน ยูเครนก็ได้รับเครื่องบินรบแบบ F-16 จำนวนมาก ที่กำลังจะถูกปลดประจำการมาใช้ในสงครามเช่นกัน และดูเหมือนครับว่า ยูเครนจะนำเอาแนวคิดในการใช้รันเวย์เก่าและถนน มาใช้ในการขึ้นลงของเครื่องบินรบแบบ F-16 ของพวกเขาแล้วครับ โดยรายงานระบุครับว่า มูลนิธิ Come Back Alive ประกาศเมื่อวานนี้ว่าได้ส่งมอบยานพาหนะ 2 ชุด ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยในการจัดการและบำรุงรักษาอาวุธยุทโธปกรณ์ของเครื่องบินรบแบบ F-16 รวมถึงศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่เพื่อสนับสนุนภารกิจวางแผนภารกิจ Come Back Alive โดยได้รับการร่วมมือกับ Office 61 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชื่อกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ดำเนินการโดยรัฐของยูเครน และบริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ยูเครนนาฟตา ชุดรถสำหรับจัดการและบำรุงรักษาอาวุธแต่ละชุดประกอบด้วย รถบรรทุกซ่อมบำรุงแบบเคลื่อนที่ 4 ล้อ 1 คัน ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยในการเตรียมการและทดสอบอาวุธการบิน และรถบรรทุกเคลื่อนที่ 4 ล้ออีก 2 คัน ที่ติดตั้งเครนขนาดเล็ก ซึ่งสามารถช่วยติดตั้งอาวุธเข้ากับเครื่องบินรบได้ ตามรายงานของ Combat Alive นอกจากนี้ยังมีรถกระบะขับเคลื่อน 4 ล้อให้บริการอีกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เพื่อบรรทุกบุคลากรเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีรถที่เอาไว้ให้นักบินและบุคลากรได้ใช้พักผ่อน รวมถึงรถที่เอาไว้ในการสรุปการประชุมบีฟภารกิจก่อนขึ้นบินพูดง่ายๆก็คือยูเครนได้พัฒนารถยนต์เหล่านี้เป็นฐานทัพอากาศเคลื่อนที่ ที่สามารถไปใช้ในสนามบินร้าง หรือถนนที่มีอยู่หลายสาย เพื่อทำการติดตั้งเติมเชื้อเพลิง และส่งเครื่องบินรบไปปฏิบัติภารกิจต่อได้ทั่วประเทศ ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นครับว่า เครื่องบินรบแบบ F-16 ก็มีความสามารถในการขึ้นลงได้บนถนนไฮเวย์ได้เช่นกันครับท่านผู้ชม